เมื่อคืนพ่อเฒ่ากอดน้องไหม
ไม่
ทำไมไม่กอดอะ
พ่อเฒ่ากอดแต่ ไม่เท่าคนใหม่
อ๋อจริงเหรอ
จริง
ไม่เท่ากันเลยนะ
ไม่ใช่คนใหม่
รู้ได้ไงอะ
ก็ต้องรู้ไงตอนนั้นเราไปฉี่แล้วน้องเห็นว่าเท่ากอดใครก็ไม่รู้
น้องไปไหนนะ
ไปฉี่
ฉี่ที่ไหนอะ
ในห้องน้ำไง
อ๋อ
แล้วน้องเห็นพ่อเฒ่ากอดใครก็ไม่รู้
กอดที่ไหนอะ
กอดที่พ่อเฒ่าไง
ใครอะ
ไม่รู้
ผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้หญิง
อ๋อ แค่นั้นน่ะพ่อเฒ่าน่ะ
ใช่
แล้วนอนยังไงนะที่น้องบอกนอนหันอะไรนะ
นอนแบบนี้นี่น้องนี่พี่เฒ่าแล้วก็พ่อเฒ่าเราวันนี้
นอนกันไหนอะอ๋อนอนหันอ๋อนอนกัน
นอนวันนี้
อ๋อนอนวันนี้เหรออ๋อ ไม่ใช่กอดใครอะ
ไม่ใช่กอดน้อง
อ๋อ
ว่าไงบอกแม่แล้วว่าไง
อืมเนาะ
ใช่
พ่อเฒ่านี้หน้าอะไรอะ
น่า จัดการน่ารำคาญ
น่าจัดการ แล้วใครกอดน้องอะนอน
ไม่เท่า
อ๋อ แล้วน้องรักใครอะ
ไม่เท่า
รักไม่ได้เหรอ
ก็พ่อเฒ่าไม่รักแล้วไง
ทำไมอะ
พ่อเฒ่ารักแหละพี่บุ๊ก
อ๋อ แล้วพ่อเฒ่ารักใครอะ
พ่อเฒ่ารักพี่บุ๊ก
รักใครอีกอะ
ไม่ รักคนใหม่
รักคนใหม่
ใช่
อ๋อแล้วมันดีไหม
ไม่ดี น้องก็จะไม่รักพ่อเฒ่าด้วย
อ๋อ อ๋อ